สวัสดีค่ะ คลิปเก่าเล่าใหม่มาแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะอยู่พัทยานะคะ ตอนนี้อยู่ในเทศกาล Happy Holi นะคะ ของคนอินเดียนะคะ
เทศ
การสาดสีจ้าปะกุ้งนำทริปอีกแล้วค่ะ
ครั้งแรกแม่
ไม่นึกว่าจะเอาน้องซันเดย์มาด้วยนะ แต่เขา enjoy สุดๆเลยทุกคนดูเขาโดนสาดสีเต็มหน้าก่อนเพื่อนเลยค่ะ น้องชายก็มาด้วยนะ พาเขามาเปิดประสบการณ์เปิดโลกก็จะจัดอยู่ที่ชายหาดนะคะ
ภายในงาน
ทั้งคนไทยและคนอินเดียจะเยอะมากเลยนะ ส่วนสีที่ได้มาแม่ก็จะไปแลกอยู่ที่บูธที่เขาให้แลกฟรีนะ บนเวทีก็จะเป็นคณะผู้จัดงานนะคะ กล่าวเปิดงานแล้วเขาก็จะเปิดดนตรีอินเดียนะ แล้วเขาก็จะสาดสีขึ้นมาแล้วก็พูดคำว่า Happy Holi Happy Holi คนอินเดียเขาก็จะ enjoy กับการเต้นมากนะทุกคนเขาจะเต้นแรงมากแล้วเต้นไม่มีวันหยุดวันเหนื่อยนะคะ แม่ก็รู้สึกว่า happy ดีนะนะคะ
ภายในงาน
ผู้จัดงานเขาก็จะใช้โดรนบินถ่ายภาพรวมต่างๆนะคะ ก็จะมากับแก๊งเพื่อนๆนะคะ นี่แม่แตงของน้องซันเดย์นะป้ากุ้งนะคะ
จะเป็นเพื่อนๆของ
จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีในชีวิตของแม่หมวยนะคะ น้องมีนาก็มาด้วยลูกสาวแม่นุ้ยนะคะ เด็กๆก็คือสนุกกันมากเลยป้าป้าก็เต้นลืมแก่เลยค่ะป้ากุ้งเขาจะเป็นคนที่คิดเขาเรียกอะไรแหวกแนวนะคะ คิดใหม่ๆว่าเอ๊ะอยากให้ลูกหลานได้มาเปิดโลก ได้มาเจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอ ได้ไปเที่ยวในสิ่งที่ไม่เคยเที่ยว ผลลัพธ์ออกมาคือลูกชายฉันสนุกมากค่ะ enjoy มาก เต้นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายค่ะ แล้วดูเสื้อผ้าดูหน้าตาเขามีแต่คนมาขอถ่ายรูปเขาเยอะเลยนะ บอกว่าเด็กคนนี้เต้นเก่งมากเขาเหนื่อยเขาก็จะไปนั่งพักแล้วเขาก็นั่งอมยิ้มแล้วเขาก็เรียกแม่หมวย
พอป้ากุ้ง
ฉันมีความสุขมากเลยที่เห็นหลานยิ้ม เห็นเพื่อนๆยิ้มประมาณนี้เลย เขาจะเป็นผู้ให้ตลอดแหละค่ะป้ากุ้ง เด็กอินเดียก็น่ารักนะมาขอเต้นกับลูกชายมาถ่ายวิดีโอด้วยป้ากุ้งก็จะเอาสีไปทาเด็กๆนะ เด็ก ๆเขามาใหม่นะคะ แม่นุชเขาก็ enjoy กันเนาะผู้ใหญ่เขาก็ดื่มกันไปนะ แม่ก็ไม่ได้ดื่มนะแม่ก็ดื่มน้ำเปล่าเนาะแม่ไม่ค่อยหิวนะ ก็ต้องขอบคุณป้ากุ้งด้วยนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เกิดทริปนี้ ตั้งแต่รู้จักกันมาก็คือเปิดโลกสุดๆ ได้ไปเที่ยวในสิ่งที่ไม่เคยไป ได้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็คือว้าวตลอดเลย อยู่ย่าแตงของน้องซันเดย์เวลาไปเที่ยวส่วนใหญ่แม่หมวยก็จะไปเที่ยวกับป้าๆนะคะ แก๊งป้ากุ้งเนี่ยแหละค่ะ ความสุขของแม่หมวยก็อยู่ประมาณนี้เลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่จะเป็นภาพทั้งหมดที่ถ่ายมานะคะ ทุกคนเปื้อนไปด้วยสีเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มนะคะทริปนี้ enjoy 10 เต็ม 100เลยค่ะชายก็มีความสุขนะคะ
น้อง
ลูกชายก็สนุกมากๆ โดยเฉพาะป๊าป๊า enjoy ม่วนจอยสุดๆค่ะ เมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ตัดภาพมาอีกทีก็จะเป็นปาร์ตี้วันเกิดแม่นุ้ยนะคะ ก็ขอให้แม่นุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อาหารมื้อนี้แม่นุ้ยเป็นคนเลี้ยงนะคะ นี่น้องมีนากับแม่นุ้ยเขาก็จะเป่าเทียนวันเกิดกันนะ ใดๆก็ดีใจนะคะ ที่ได้มารู้จักกับผู้ใหญ่ใจดีในชีวิตของแม่หมวย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ